ขโมย นึกออกปะอันเนี้ยคือเมื่อกี้กำลังถามว่า ไหนสงสัยคุณเรนโบว์แต่ทำไมคุณเรนโบว์ไม่อยู่ในเหตุการณ์ แล้วพอเนี่ยก็แล้วไม่มีใครตอบอะไรเลยใน dark chat เมื่อกี้คุยกันใน dark chat ของแก๊งใช่ไหม แล้วพอทำไมเมื่อกี้น้องทีก็มาสรุปว่า ก็ไม่ได้ไงก็บอกแล้วไงว่า ไม่ได้มีก็ตำรวจบอกว่าสองคนนั้นเห็นสองคนนั้น ก็เนี่ยก็เลยจะบอกโบ้งงั้นเราต้องไปแก้ข่าวตรงนั้นนะ เพราะอันเนี้ยคือเรากล่าวหาคุณเรนโบว์ไปแล้วนึกออกปะแล้วทีก็มาโวยวายโวยวายว่าซีไปขึ้นเสียง ที่ซีขึ้นเสียงเพราะไม่มีใครตอบใน dark chat ไง คนที่รู้เรื่องอะนึกออกปะ
มันไม่มีอะไรคุณตำรวจมันเป็น
โอเค
หรือว่าพี่ชี่มัน
เข้าใจละ
สวยสวยเกินไปเหรอ
มาเคลียร์ story ขโมยรถเสร็จแล้วฮอ
เฮ้ยเฮ้ย
พร้อมนะ
เย้เค
พร้อมนะ
เขาทำอะไรอะ
มันบ้า คือตอนนี้มันเหมือนมันเป็นหนึ่งเดียวกับฮอไปแล้วเนี่ย
คนเหี้ยเป็นหนึ่งเดียวก็
คือใครจะขึ้นรอบสองอันนี้คือโดดไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันต้องรีตอมอนะ
พี่ลีมาแล้วพี่ลงหลุมแล้วพี่ไม่
โอเค
กูรอบแรกเลยกูรอบแรกเลย
พี่ ไป
กูยังไม่โดดเลยกูตายก่อนกูงงชิบหายเหี้ย
พร้อมยังไอ้รับ
ลงหลุมเหมือนกันใช่ปะ
พร้อมยัง
เดี๋ยวเปลี่ยน
เช็คสภาพฮอด้วยนะ คือรอบนี้ไม่เอาแบบเดิมแล้วนะ
ไอแบบเดิมไม่เท่าไหร่เลยเหี้ยตายหมดเลย
คือ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยมึงจะเป็นหนึ่งเดียวกับฮอแล้วนะชิบหาย
ฝั่งไหนนะ
กูนั่งทางไหนเนี่ย
พี่เนี่ยฝั่งนั้นใช่ไหมฮะ
อ่าใช่พี่
โอเค
พี่เดี๋ยวขึ้นเลยพี่
โอเค ปัดหัวกูตายไปเนี่ยโอเคอ่ะ
ให้
แล้วมันมีผลอะไรไหมฮะใส่หมีเนี่ยมันมีผลอะไรไหมเนี่ย
ทำให้เห็นง่ายขึ้นไง
อ๋อโอเค
แต่โดดเช้าๆนี่ก็ดีเหมือนกันนะเห็นง่ายดี
เฮ้ยเสาไฟเสาไฟเย็ด
ชิว
เชี่ยเฮ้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 ย
ๆเฮ้ยพี่เนียยังไม่เคยมุดอุโมงค์ไอ้ยีราฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบา
ไปเล่นไป
มองเนี่ยผมก็ได้เล่น
เย็ดแค่
ทำได้
ทำจริง
ปล่อยชิวพี่เห็นอุโมงค์ด้านหลังหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็ดเย็ด
อย่างนี้ใครมันจะรอด
ตาย ตายแน่ๆเฮียกูตาย
พี่ผมยังเสียวอยู่เลย
เย็ดแค่เย็ดแค่ใครโทรมาวะ ไอ้ว่าไงหนอนเหรอหนอนมันเสียวมากเลย
เนี่ยยังอีกยาวยังอีกยาว
หนอนหนอนเย้ยเย้ยโดนกูตายกูตายโดนกูตายเฮียโดนกูตายโดนหนอนเย้ย
ใครเอาหอมาบินต่ำวะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ไปกันไป
ดูด้านล่างดิแบบอื้อหือรอยแตกขึ้นนิดเดียวอ่ะ
เฮีย
ข้างหน้าทางแยกปะเนี่ย
เป็นหนึ่งเดียวกับฮอไปแล้วเย็ดแค่
ใช่คือมันก็รู้ว่าแขนมันยาวเท่าไหร่แค่นี้
เฮ้ยเย็ดแค่
เฮ้ยด้านข้างก็เหี้ย
เฮียเฮ้ยเฮีย เย็ดโด
เฮ้ย
ยอด
เฮ้ย
แม่งสุดยอด
เฮีย
ยอดเลย
เย็ดโด
จะหลุดเพราะเสียงปรบมือนี่แหละ
เอาละเท่านี้เท่านี้
เย็ดโดเย็ดโดพากูไปไหนก่อนตอนเนี้ย พากูไปไหนก่อน
เอาก็พี่บอกชุดใหญ่ไงพี่บอก
ชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ไถ่โทษไง
อ๋อเย็ดแค่ชุดใหญ่เย็ดแค่โอ้โหเสียวติ่งกันไปเลยเฮียพากูไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮีย
รอดเคนรอดเคนรอดเคนอีเบสิกรอดนะ
เย็ดแค่ เย็ดแค่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีแบบ <laughs> hard ด้วยเหรอมันเป็นไงวะเฮียเอปเปิลอ่ะเฮีย
เอาแบบ
เอาตา
ฟาส
เลยเฮียมี
จอดแบบรวดเร็วไหมหรือว่าไง
ไอ้จ่อยเฮ้ย
พี่
เอ้ยอันตราย
เฮ้ยมี
ถอยหลังพี่
เกินนะ
แชร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยหลัง พี่ถอยหลัง
อันนั้นเกิน
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยเชี่ยถอยหลัง่
เฮียแค เฮีย
อุ้ย
เย็ดอุ้ยอุ้ยอุ้ยบึ้มบึ้มกูว่ามีบึ้มเย็ดแค่เฮียสักพักบึ้มบึ้มตายตายกูตายกูตายรอบสองไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยไอ้เหี้ยเสียวไข่ไอ้เหี้ยเสียวไข่เฮ้ย
สุดยอด สุดยอด
เชี่ยโอ้โห
โอ้โห
นี่ผมเพิ่งฝึกใหม่พี่ศักดิ์ไอ้รู
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เพิ่งยังไม่ต้องเพิ่งฝึกยังไม่ต้อง
เฮ้ย เฮ้ย
เพิ่งฝึก
เฮ้ย
เอา
เมื่อวันก่อนนี่
เฮ้ย เฮ้ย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 เบาเบาลูกรับเบารับรับเบาลูกรับรับรับเบาลูกเบาเย็ดแค่เย็ดแค่
โหเร็วด้วย โหบินด้วยความเร็วด้วย เชี่ย โอ้โห โอ้ โห
มึงไม่จอดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮีย ตายไอ้เฮียกูจะอุ้มใครเอ๋อได้วะแบบเนี้ย
เออใครจะอุ้มมันได้วะเชี่ย
ฮะ ฮะกูจะไปอุ้มเอ๋อกูจะอุ้มเอ๋อใครได้วะกูถามว่าเฮ้ยตายตายเฮียแบบนี้ตาย
ผมพี่ตำรวจประเทศเราแม่งสุดจริง
เฮีย สัตว์เอ้ย
ตายแต่เข้ากำลังสุดท้ายแล้วแต่
เย็ดแค่
นี่
จอด
ผ่านแล้ว
พลตำรวจโทลาปะเนี่ย
โกดังเหรอ
เฉย นาวาอากาศเอกรับ
เรียกพลเบ้าเดือพลเบ้า
ผลว่าวผลว่าว
อันนี้คือไงอ่ะอันนี้คืออะไรอันเนี้ย
จอดโกดังครับอันนี้จอดโกดัง
จอดโกดังคือไงจอดบนโกดังเหรอ
ควิกจอด
พลิกจอดคือไงวะอ๋อซุปเปอร์
รวดเร็ว
แช่
โอ้โหโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ให้แม่นนะ
โหอุปสรรค
อุ้ย
ให้แม่นนะ
เยอะโอ้โ
อุ้ย
ให้แม่นนะ
เฮียมึงบังคับไงวะ
ห แม่งไม่โดนด้วย
เฮีย
ไม่โดนด้วยพี่
มือหรืออะไรเนี่ยเฮีย
ก็บอกแล้วมันเป็นหนึ่งเดียวกับฮอ
เฮีย มึง
ใบพัดแบบห้องนิดเดียวอ่ะเมื่อกี้
เฮีย เก่งอย่างวะเฮีย
โอ้โห
พาขึ้น
ขออีกรอบ
โหโห
สุด
เอาอี
พอเฮียรอบ
ยอด
กรอบใช่ไหม
เดียวพอไอ้เฮียพอแล้วไอ้เฮีย
ไม่ใช่หมายถึงว่าขอ ตบมือให้อีกรอบนึง
อ๋อไอ้เฮีย
ไม่ใช่ว่าขอนั้นอีกรอบ
พาขึ้น
โอ้โห เอา
อันนี้เพิ่งได้ใหม่วันนี้ กับกุมภามั้งเพิ่งเช็คมาว่ามันรอดได้ก็เลยลอง
เฮ้ย เฮ้ย
มึงเพิ่งเช็ค
เฮ้ยเฮ้ย
มันต้องเร็วกว่านี้
เฮ้ย เฮ้ยมึงมาเช็คตอนกูด้วยนะมึงมาเช็คตอนอื่นเฮ้ย
ต้อง ต้อง
ต้องเร็วเลยใช่ไหม
เฮ้ย
มันต้องเร็วประมาณ
อืม
100 กว่า
นั่นไง
อุ้ย
ไอ้ละ กูบอกแล้วอย่าเพิ่ง แล้วใครจะเอากูลงกูถามแค่เนี้ย แล้วใครจะเอากูลง
ยังชอบเลย
แล้วใครจะเอากูลง
เฮียกูหัวอุ่นแล้วนั้น
สั้นๆนะ กูพูดเลยนะสั้นๆนะ ความทรงจำไม่ดีสองรอบแล้วนะ
แล้วเราจะไปโดดไหมเนี่ย
ไอ้ทริปเนี้ยไอ้เหี้ยกูจะนอนแล้วนะไอ้สัสเริ่มหงุดหงิดแล้ว กูเจไอ้ยีราฟแต่บอกให้กูคือไงวะ ฮะ
บอกแล้วอย่าพึ่งอันเนี้ย
เอาไงเนี่ยแล้วคือไงเนี่ย
ใหญ่เบิ่มเลยเนี่ย
เรียบร้อย ข้าวก็เสียชิบหายตายอีกกู
บอกแล้วให้ทำประกันไว้พี่ไม่ทำประกันน่ะ
สุดยอดสุดยอดจริงสุดยอดไม่เมื่อกี้มันพลาดมันต้องมาเร็วไงอันนี้มันต่ำ สุดยอดเลยอ่ะ
ที่หลังทำประกันไว้นะพี่
หมอเรียกเนี่ย
เรียกแล้วเรียกแล้ว ไม่ปัญหาคือผมจะลงยังไง อยู่ข้างบน
เขาก็อะไรสอยๆมึงแหละจริง เงียบไปนะมึงไอ้ยีราฟฮัลโหล เรียบร้อย กิฟเลยเหี้ยกิฟเลย
ไม่ มึงลงน้ำแต่กูพื้นที่เข้าถึงยากเห็นไหมเนี่ย
ถ้าเด้งลงน้ำเข้าถึงยากเลยนะพี่
ไอ้เหี้ยแล้วบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวอะเฮลิคอปเตอร์ไงที่ผ่านตอนนี้กูเป็นหนึ่งเดียวกับพื้นตอนนี้จริง เหลวแล้วกูเหลวแล้วตอนนี้จริง
เดี๋ยวแล้วหมอจะขึ้นยังไงเนี่ย
ช่องแชทกูบอกว่าโชว์รับวันเด็กครับผม
อยู่ข้างบนหมอหนึ่งวนหนึ่ง
มีคนหนึ่งอยู่ด้านบนฮะ
เอาไม้สอยหน่อยนะ
ทุกคนผมขออนุญาตพูดนะครับวันนี้วันเด็กเหรอวะ
ยังไม่ถึง
ไม่ต้องกดไอ้เหี้ยที่มันโต๊ะน่ะเป็นหนึ่งเดียว
กดผิด
แม่ง
ไม่แล้วเขาจะขึ้นมาเก็บศพผมยังไงอะได้อย่างเงี้ย
อยู่ข้างบนเลยฮะคุณหมอ
พี่พยายามอยู่ลูก โอ้ คือพี่เด้งสู้สุดใจแล้วลูก
ข้างบนอีกหนึ่งอะข้างบนอีกหนึ่งข้างล่างสามบน
หมอตารางอยู่ข้างบนเลยอ่ะค้าง
คดีใหญ่เลยพี่
ครับเนี่ย ข้างบนอุ้ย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 